ชีวิตในเมืองที่แออัดทำให้เหลือพื้นที่ในการปลูกบ้านไม่มากนัก แต่การออกแบบบ้านที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จะทำให้ทุกเนื้อที่นั้นสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ แต่จุดเด่นของบ้านมินิมอลหลังนี้ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องการจัดสรรพื้นที่เพียงอย่างเดียว ถ้าอยากรู้มากกว่านี้แล้วก็ตามมาเลยครับ บ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ในประเทศญี่ปุ่นครับ มีชื่อว่า House in Senpokuji ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาด 95 ตารางเมตรครับ แต่ตัวบ้านนั้นจะใช้พื้นที่ประมาณ 50 ตารางเมตรเพียงเท่านั้น บ้านนั้นนะครับจะประกอบด้วยกันทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกัน ชั้นใต้ดิน 2 และเหนือพื้นดินอีก 2 รูปทรงของบ้านนั้นนะครับ ก็จะเหมือนหอคอยเลย โครงสร้างหลักของบ้านนั้นจะเป็นคอนกรีตที่ทาด้วยสีขาวที่มีความสะดุดตา ทางเข้าของบ้านนั้นนะครับ จะอยู่ติดกับถนน และจะมีซุ้มคอนกรีตก่อขึ้นมาสำหรับกันฝนและหิมะที่ทางเข้า ประตูทางเข้านะครับจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อน กระจกนั้นก็จะเป็นกระจกขุ่นเพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับคนที่อยู่ภายในบ้าน เมื่อเปิดประตูเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับทางแยกเพื่อไปชั้นใต้ดินทั้ง2ชั้น ชั้นล่างสุดนั้นจะเป็นส่วนของห้องทำงานและพื้นที่ใช้สอยต่างๆ บันไดที่ลงมานี้นะครับ จะเป็นบันไดเหล็กทาด้วยสีขาวที่ดูเรียบๆ ชั้นนี้จะตกแต่งในสไตล์ลอฟครับ มีความดิบทั้งเฟอร์นิเจอร์อย่างโคมไฟที่ดีไซน์ได้น่าสนใจมากๆ โต๊ะและชั้นหนังสือต่างๆ ที่โชว์ความดิบของวัสดุ ความน่าสนใจอีกหนึ่งจุดนะครับ คือชั้นวางหนังสือตรงนี้ ชั้นหนังสือบริเวณนี้จะถัดจากเปียโน ตรงนี้จะเป็นเพดานแบบ double volume ซึ่งชั้นหนังสือนี้ก็จะต่อขึ้นไปยังชั้นใต้ดินอีกชั้นอีกด้วย ชั้นใต้ดินอีกชั้นนั้นจะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นครับ ก็จะมีส่วนของโซนอ่านหนังสือที่ได้พูดไปแล้ว และจะมีพื้นที่ว่างสำหรับใช้สอยภายในชั้น นอกจากนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง พื้นจะถูกแบ่งออกเป็น2โซน ห้องนั่งเล่นก็จะเป็นพื้นไม้ แต่ฝั่งที่ติดกับทางเข้าจะเป็นคอนกรีตเปลือย การออกแบบและติดตั้งไฟใน2ชั้นที่ว่ามานี้ จะมีความเป็นลอฟมากๆเลยครับ ด้วยหลอดไฟที่มีโครงเหล็กกั้น คล้ายกับหลอดไฟที่อยู่ในอุโมงค์ยังไงอย่างนั้น และจะมีการนำภาพวาดและงานศิลปะต่างๆ เข้ามาเพิ่มความน่าสนใจให้กับบ้าน รวมถึงชั้นอื่นๆอีกด้วยครับ ส่วนบันไดที่ขึ้นไปยังชั้นที่1นั้นจะเป็นบันไดไม้ครับ และบันไดนี้ก็จะวนถึงชั้นที่2เลย ชั้นที่1นั้นจะเป็นส่วนของห้องครัวและห้องรับประทานอาหาร ห้องครัวจะเป็นแบบแนวยาว กินพื้นที่ขอบของบันไดไปเลยครับ แต่จะมีพื้นที่ให้ยืนได้อยู่ แต่ต้องระมัดระวังนิดนึง ห้องครัวจะใช้เป็นสีขาวทั้งหมด ประกอบไปด้วยเตา เตาอบ ซิงค์ล้างจาน ตู้เก็บของ และมีการติดตั้งหลอดไฟยาวเอาไว้ ซึ่งจะยาวเท่ากับตู้ด้านบนเลย และด้านในสุดก็จะมีกระจกที่ช่วยให้ครัวนั้นสว่างขึ้นได้เป็นอย่างดี พื้นของชั้นนี้จะเป็นพื้นไม้ครับ ไล่ไปจนถึงโซนรับประทานอาหาร โต๊ะรับประทานอาหารนี้ก็จะเป็นโต๊ะไม้ มีการเอาโคมไฟเข้ามาช่วยเพิ่มความสว่างในตอนกลางคืน ซึ่งกำแพงที่เป็นสีขาวนี้ก็จะช่วยให้ภายในบ้านนั้นสว่างได้ดีอีกด้วย ชั้นที่1นี้จะมีระเบียงขนาดใหญ่ที่ต่อออกไป ระเบียงนี้ก็เหมาะเอาไว้สำหรับการออกไปยืนรับแสงแดดในยามเช้าและบรรยากาศดีๆ ส่วนประตูก็จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ เมื่อเราเปิดประตูนี้ ประตูก็จะแทรกตัวเข้าไปในกำแพงหลังบันไดทันที ชั้นสุดท้ายจะเป็นส่วนของห้องนอนและห้องอาบน้ำ และจุดที่อยากให้ดูเลยนะครับ คือห้องอาบน้ำที่มีความลึกลับน่าสนใจ ห้องน้ำจะตั้งอยู่หลังกำแพง ซึ่งต้องเดินอ้อมเข้าไป เมื่อเข้าไปก็จะเจอกับห้องสุขภัณฑ์ก่อน ก็จะมีอ่างล้างหน้าที่กำแพงสามารถเลื่อนเปิดปิดได้ เมื่อเปิดบานเลื่อนตรงนี้ก็จะเจอกับกระจกขุ่นในชั้นที่ 1 ด้านล่าง ซึ่งกระจกนี้ก็จะช่วยให้ห้องนั้นสว่างมากขึ้น และจะมีโถสุขภัณฑ์และราวแขวนต่างๆ ทั้งหมดก็จะเป็นสีขาวเพื่อคุมโทนเลยครับ พื้นในห้องนี้ยังคงเป็นไม้ที่ต่อมาจากห้องนอน แต่ความน่าสนใจคือห้องอาบน้ำครับ ห้องอาบน้ำจะเปิดออกไปทางประตูด้านข้าง พื้นจะเป็นกระเบื้องเรียงตัวตามแนวลึกของห้อง กำแพงและเพดานจะเป็นคอนกรีตทาด้วยสีขาว องค์ประกอบก็จะมีส่วนของ shower ที่ติดอยู่กับกำแพงเลยครับ และมีอ่างน้ำที่เสริมกระจก เพื่อให้ภายในห้องนี้สว่างมากขึ้น และความน่าสนใจอีกหนึ่งอย่างในห้องอาบน้ำนี้ก็คือบันได บันไดนี้จะขึ้นไปยังชั้นดาดฟ้าครับ และเมื่อตอนกลางวันจะมีแสงแดดส่องลงมาด้วย และด้วยองค์ประกอบทั้งหมดนี้ ก็ทำให้บ้านหลังนี้มีมิติมากๆเลย ตั้งแต่ชั้นล่างสุดที่มีความ loft ไล่ขึ้นมาที่สไตล์มินิมอลสบายๆ และห้องน้ำที่ออกแบบมาได้อย่างน่าสนใจ ทำให้บ้านหลังนี้มีมิติมากขึ้น และน่าอยู่มากๆเลยครับ และนี่คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ ถ้าใครอยากให้เราพูดถึงบ้านแบบไหน ในประเทศอะไร รวมถึงอยากแลกเปลี่ยนอะไรกับเรา สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆ ที่เราจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในบ้านหลังต่อไปครับ สวัสดีครับ